ใช่ร่างกายของเรา ทดสอบผลิตภัณฑ์ที่นอนแบรนด์ชั้นนำหลากหลายแบรนด์และรุ่นตามที่คุณเห็นในคลิปทดสอบผลิตภัณฑ์ของผมนั่นแหละ ทางบริษัท Mattress City เขามีหลักเกณฑ์ในการทดสอบที่นอนอย่างเป็นระบบ ที่คุณนอนสบายหรือไม่สบาย เป็นเพราะหลักการในการออกแบบที่นอนรุ่นนี้ในจุดไหน นักนอนจะต้องเขียนบรรยายสรุปส่งบริษัทในทุกเช้า นอนหงายตะแคงคว่ำท่าละประมาณ 10 นาที เมื่อยหรือรู้สึกกดทับในจุดไหนตรงไหน ศึกษาและวิเคราะห์ชั้นวัสดุของที่นอนอย่างละเอียดที่ส่งผลต่อลักษณะการนอนและร่างกายของนักนอนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แค่ฟังผมเล่าก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมไม่ต้องพูดถึงคนที่ทำงานเป็นนักนอนจริงๆเลย <laughs>
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทำแล้วรวยนะคะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอาชีพนักนอนค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเป็นอาชีพที่กำลังโด่งดังใน TikTok เลยนะตอนนี้นะคะและตอนนี้ค่ะฟ้าก็อยู่กับพี่จ๊อบนะคะซึ่งเป็นนักนอนมืออาชีพนะคะเป็น1ใน9คนในประเทศไทยนะคะที่ทำอาชีพนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่จ๊อบกันหน่อยนะคะพี่จ๊อบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่จ๊อบคะทำไมถึงมาทำอาชีพนี้อะคะนักนอนนะคะ
จริงๆตอนนั้นผมอะขายของอยู่ตลาดนัดแล้วก็ พอดีว่าโควิดมันระบาดก็ไม่มีรายได้แล้วพอเห็นประกาศนักนอนเนี่ยก็เลยอยากมีรายได้ ก็เลยอะลองสมัครดูไม่เสียหลายนั่นแหละครับ
อืม
หลักๆก็จะเป็น skill การสื่อสารต้องทำคลิปวิดีโอ TikTok อะนะครับ
ค่ะ
ก็อาชีพนักนอนเข้างานมาปุ๊บเข้างานมาประมาณหัวค่ำเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดเนี้ยชุดนักนอนอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีนาฬิกา
อืม ค่ะ
smart band ที่จะมีโปรแกรมในการ วัดคุณภาพการนอนเสร็จแล้วก็นอน
อืม ค่ะ
ห้ามอดนอนต้องนอนแบบ6-8ชั่วโมงอย่างเพียงพอแต่โดยส่วนตัวผมมันนอน6ชั่วโมงไม่พอผมจะต้องนอน8-9ชั่วโมงขึ้นไป
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ นอนเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าเช้าวันนั้นจะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนที่นอนหลังใหม่เนี่ยเช้าวันนั้นจะต้องตื่นเช้าหน่อยเพื่อที่จะถ่าย
อืม
footage เตรียมทำคลิป
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำ แต่พอถ่าย footage เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ออกจากห้องพักโรงแรมให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการเคลียร์สถานที่
ค่ะ
ผมก็ บางวันก็จะอยู่ล็อบบี้โรงแรมหรือบางวันก็จะกลับบ้านแล้วก็
อืม
ทำคลิป วิดีโอสื่อสารกับ คนในโลกโซเชียลมีเดียหลักๆก็จะเป็นในแพลตฟอร์ม
อืม
TikTok ครับ มาวันนี้เราจะพามาดูกิจวัตรอาชีพนักนอนกันแรมแหละก่อนอื่นเลยเช็คอินเข้าโรงแรมมาเดินหาห้องพักติดต่อผู้ดูแลนักนอนเพื่อรายงานตัวสวัสดีครับพี่รับกุญแจมาเข้าพักตามห้องที่มีเตียงนอนรุ่นที่ได้รับมอบหมายตรวจตราดูสภาพห้องจัดแจงเก็บสัมภาระตรวจเช็คอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับปฏิบัติงานอาบน้ำเสร็จแล้วใส่นาฬิกาสมาร์ทวอชเตรียมตัวเข้านอนราตรีสวัสดิ์ครับตื่นแต่เช้ากรอกแบบสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับคุณภาพของการนอนและที่นอนเช้าแล้วดื่มชาได้แล้วนะจ๊ะคืนกุญแจห้องให้ผู้ดูแลนักนอนเพื่อให้ทีมงานจัดเตรียมห้องพักในวันต่อไปนักนอนท่านไหนสะดวกกลับบ้านหรือจะอยู่โรงแรมเพื่อทำงานตัดคลิป TikTok ต่อก็ได้เตรียมตัวรอเข้านอนต่อในคืนถัดไปส่วนวันหยุดสุดสัปดาห์กลับบ้านเลย
แล้วพี่คือมีคุณสมบัติโดดเด่นยังไงอะเห็นว่าตอนที่เขารับสมัครอะ มีคนมาสมัครเป็นหมื่นๆคนเลย
เป็นแสนคน 300,000
แล้ว เป็นแสนคน
300,000 คนครับ
ที่มาสมัครอะนะ
ใช่ครับ
ต้องมีความโดดเด่นแหละเขาถึงเลือกให้มาเป็นนักนอน1ใน9คนในประเทศไทยนะแล้วคือเราโดดเด่นยังไงพี่ก็ถึงเลือกอะค่ะ
หลักๆเลยเขาจะคัด จาก skill การสื่อสารของเราคือเขาจะมีให้ทำคลิปไป2รอบเป็นรอบคัดเลือกกับรอบตัดสิน
อืม
ก็จะเป็นคลิปวิดีโออันแรกแนะนำตัวและอีกอันหนึ่งก็จะให้เหมือนกับว่ารีวิวหมอนเป็นหมอนหนุนยางพารา
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เขาเลือกเนี่ยที่และเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับนักนอนคือ รูปร่างและก็วัยเนี่ยจะต้องต่างกันเพื่อที่จะให้ได้ body type ที่หลากหลายในการที่จะทดสอบที่นอนในแต่ละรุ่น
อ
และแต่ละรุ่นืแต่ละคนก็จะมีความเห็นที่ต่างกันจะชอบไม่ชอบที่นอนที่ต่างกัน
ม อ๋อโอเคค่ะแล้วอย่างพี่จ๊อบนี่อยู่ใน
ครับเป็นอย่างนี้ครับ
type ไหนคะ
ของผมอายุ30เนาะเป็น range อายุเลข3แล้วก็น้ำหนักเบาครับน้ำหนักผม58ตัวผอม
ค่ะ อ๋อ
ครับผม ในที่สุดก็ได้ทดสอบที่นอนแบบนิ่มสักทีเด้งดึงดังสะใจสุดๆไปเลยเพื่อน <laughs>
นักนอนเป็นบ้าไปแล้วนะครับพี่น้อง
ที่นอนที่เหมาะกับเรามันต้องอย่างนี้พอเอนกายลงไปแล้วสามารถโค้งรับแรงต้านตามส่วนสัตว์ของเราบรรเทาความรู้สึกกดทับทำให้ไม่รู้สึกว่าต้องนอนพลิกตัวบ่อยๆนอนตะแคงที่ดีกระดูกสันหลังต้องเรียงเป็นเส้นตรงคล้ายตอนยืนตรงแบบนี้เวลานอนหงายก็ต้องรู้สึกว่ามีท่วงท่าใกล้เคียงกับตอนยืนตรงหลังต้องไม่ค่อมเป็นลักษณะที่ดีของที่นอนที่มีความนุ่มเหมาะสมกับน้ำหนักและสรีระของเราทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกตื่นมาแล้วได้รู้สึกว่าพักผ่อนอย่างเต็มที่ส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะ
ช่วงตอนที่มีสถานการณ์โควิดหนักๆนะครับแล้วก็เราเกิดปัญหา ว่าห้างส่วนใหญ่มันปิดหมดทีนี้เนี่ยเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าที่เป็นฝั่งของตัวพวกที่นอนก็ดีหรือเตียงก็ดีเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดที่ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทดลองที่หน้าร้านได้เพราะว่าห้างปิดใช่ไหมครับเราก็เลยต้องหาวิธีการว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมาทดลองได้ จึงเริ่มต้นจากความคิดว่าเราต้องหาคนมาทดลอง พอตอนที่เราจะหาคนทดลองจากมุมมองที่เราจะเอาพนักงานของเราก็เลยขึ้นว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเวลาที่เราจะทดลองให้กับลูกค้าเนี่ยมันจะต้องมีหลักการยังไงบ้างเราก็เลยคิดว่าเราต้องมีหลากหลาย body type ของแต่ละคนช่วงอายุที่แตกต่างกันเพราะว่าที่นอนแต่ละหลังเนี่ยมันออกแบบมาให้เหมาะกับแต่ละคนไม่เหมือนกันหลายหลายคนนะครับที่เข้ามาก็ติดตามมาจากนักนอนนะครับมีลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าโดยดูมาจากในคลิปที่เรามีรีวิวอยู่น้องๆนักนอนเขารีวิวใน TikTok แล้วบางคนก็มีบางท่านเนี่ยที่รู้จักกับนักนอนหรือมีการคุยกับนักนอนเนี่ยก็มาลองที่นอนพร้อมคุยกับนักนอนไปด้วย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับเขาเรียกว่า จากผลจากที่นักนอนเข้ามา
รายได้ของนักนอนประเทศไทยเนี่ยรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ตามแคมเปญที่บริษัทแจ้งไว้ในตอนสมัครเลยนะครับ 35,000 บาท เป๊ะๆเลยครับ
35,000 บาทเป๊ะๆเลย
ก็คือ ครับผมก็คือให้จริงได้จริงเลยครับ
อืม
มันก็เกิดความภาคภูมิใจนะครับ เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องที่นอนเรื่องการนอนอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะทำคลิปสื่อสารหรือแม้แต่คอมเมนต์ในใต้คลิปเนี่ยสื่อสารให้ แก้ปัญหา ให้กับคนที่เขาอยากได้ที่นอน อยากแก้ปัญหาการนอนของเขาเนี่ย ให้เขาได้ที่นอนที่
อืม
สเปคที่เขารู้สึกว่าเขานอนสบาย
อืม
สบายกว่าที่เขาเคยนอนมาก่อนแล้วเขารู้สึกว่าเขาเวลาในการนอนของเขาที่เป็น1 ใน 3ของชีวิตในแต่ละวันของเขาเนี่ยแบบมีความสุขเขา
อืม
happy
ค่ะ
ในราคาและ budget ที่เขาโอเคเขารับได้
อืม ค่ะ
อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากๆ